สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วยนะครับในค่ำคืนวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เราจะโฟกัสกันแล้วก็เป็นนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับใน 3 คู่ 3 ทีม ที่ตัวผมคัดสรรมาให้สำหรับหน้าช่องในวันนี้นะครับก็จะมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ก็ฝากครอบครัวก่อนเลยก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ใน 3 คู่นี้กันนะครับครอบครัวเทพบอล VIP เรายินดีต้อนรับครับถ้าใครอยากมีผู้นำเล่นที่ดีนะครับแล้วมีครอบครัวที่มั่นคงนะครับก็เข้ามาในครอบครัวเทพบอล VIP ของเราได้ในทุกๆวันครับผลงานเรามีให้เห็นในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเราโชว์กันทุกวันแล้วผลงานว่าเทพบอลของเราเป็นยังไงครับก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องท่านใด FC ท่านไหนครับยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่มาอยู่กับเราได้นะครับเข้ามาแล้วคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วครับเรามีทีมงานครับเหล่ากูรูอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำมากมายสายฟุตบอลนะครับที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมสปอนเซอร์ของผมนะครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาแล้วเป็นสมาชิกที่ผมดูแลอยู่นะครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยอันนี้ผมยืนยันด้วยตัวผมเองนะครับวันนี้สวัสดี FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปป.ลาว FC นะครับจากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยครับก็ค่ำคืนวันนี้ครับสั่นมาแล้ว3ทีมนี้3ทีมน่าเลือกเชียร์เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมรับประกันผลกำไรให้นะครับก็มีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วอ่านบทวิเคราะห์วิจารณ์กระแสต่างๆมาให้แล้วจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นรอบคัดเลือกนะครับรอบแรกในเลกที่2ครับไปที่วาลูซี่ซาดิโอนครับเดนโมมินครับทีมจากเบลลุสครับจะเปิดบ้านตอนรับกันมาเยือนด้านของลูโดโกเลตจากบัลแกเรียครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับลูโดโกเลตได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูคือเฮ1มุม2ประตูคือเฮเต็มนะครับเจอกันมาผลล่าสุดเป็นเกมแรกนะครับก็เป็นด้านของลูโดโกเลตครับเอาชนะเดนโมมินมา1-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่อย่างเดนโมมินฟอร์มไม่ค่อยดีครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวแพ้4เกมงานล่าสุดก็แพ้กับลูโดโกเลตนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกนะครับส่วนทางด้านของลูโดโกเลตครับก็ใน5นัดหลังก็ชนะได้แค่1เกมนะครับแพ้2เสมอ1เสมอ2นะครับก็แมตช์ล่าสุดที่ชนะมาก็เป็นชนะเดนโมมินมาในเกมล่าสุดนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของเดนโมมินนะครับวันนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนสักตัวเดียวครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยก็มาในระบบ 4-4-2 นะครับนำโดยพวกดูซานปากิจพวกนี้ครับเยฟกานี่มาลาเชวิตพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนอย่างลูโดโกเลตนะครับก็วันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยก็มาในระบบ 4-3-1-2 นะครับนำโดยอีกาบูครับกามาล่าไคโอโลชาพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันแนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของเดนาโมมินมากกว่านะครับวันนี้ได้เปรียบที่กลับมาเล่นในบ้านตัวเองด้วยต่อหน้าแฟนบอลนะครับแล้วก็แมตช์แรกถ้าใครได้ดูนะครับแล้วใครได้ศึกษาเล่นสูสีคู่ขี้กับลูโดโกเลตจริงๆนะครับแล้วคิดว่าการกลับมาเล่นในบ้านผมว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับและสภาพทีมตัวเล่นไม่เป็นรองสักเท่าไหร่ด้วยนะครับและคิดว่าการเปิดมาของลูโดโกเลตวันนี้คิดว่าพวกเขาจะไม่ข้ามกำแพงครับผมว่าน่าจะมาเล่นแบบรัดกุมและ อยากได้ผลเสมอกลับไปครับสำหรับทีมเยือนอย่างลูโดโกเลตนะผมคิดว่าเดโมมินน่าจะเอาอยู่เพราะเป็นทีมที่ต้องเปิดเกมลุกเข้าใส่ด้วยนะครับถ้าต้องการเข้ารอบต่อไปและคิดว่าพวกเขาจะทำได้แต่ไม่คิดว่าจะชนะมุมเสมอออกกว้างมากที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้ฉะนั้นเลือกเชียร์ด้านของเดนาโมมินครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับที่2นะครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับรอบแรกในเลกที่2เช่นเดียวกันนะครับก็ไปที่นะครับไอร์แลนด์เหนือครับวินเซอร์พาร์คครับลินฟิลด์ครับทีมจากไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของเชลบอนทีมจากไอร์แลนด์นะครับบ้านพี่เมืองน้องกันสำหรับคู่นี้ครับคิกออฟเวลา 1:45 ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเสมอไหนเสมอกันนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดก็เป็นเกมแรกในรายการนี้นะครับเป็นเชลบอนเปิดบ้านเอาชนะลินฟิลด์มา1-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างลินฟิลด์ครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง2เกมแพ้3เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนเชลบอนฟอร์มดีกว่าครับชนะ2เสมอ2แพ้1ใน5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับลินฟิลด์เจ้าบ้านไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่ตัวเดียวครับพร้อมจัดชุดใหญ่ครับก็วันนี้มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับนำโดยพวกคาร่มมอริสันพวกนี้นะครับแมทธิวเฟสแพทริกพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่เลยนะครับทั้งฝั่งเชลบอนทีมเยือนครับเหมือนกันไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้ครับก็มาในระบบ 4-4-2 ครับนำโดยพวกโจนาธานลุยนี่นะครับเคิร์กเมนอินลอยพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่เหมือนกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันวันนี้นะครับผมอยากให้มองที่ทางด้านของลินฟิลมากกว่านะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับได้เปรียบอยู่แล้วนะครับได้เปรียบที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและเกมแรกนะครับก็พ่ายมาแค่1ประตูวันนี้ยังไงมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกทีมของพวกเขาสำหรับลินฟิลนะครับและคิดว่านะครับเชลบอนเกมเยือนก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับผมคิดว่าน่าเสมอมีนะครับแต่ถ้าหาทีมชนะผมคิดว่าเป็นเจ้าบ้านลินฟิลมากกว่านะครับและคิดว่าจะทำได้นะครับอย่างน้อยจะชนะ1ประตูหรือเต็มที่คือเสมอนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์ด้านของลินฟิลไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่3นะครับคู่ปิดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น1ประเทศนอร์เวย์กันนะครับก็ไปที่สนามครับดีเย่เฟลิสตัสซาดิโอนครับเป็นทางด้านของเฟลิสตัสครับทีมอันดับที่8ของตารางครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนด้านของโบโดกิมครับทีมอันดับที่5ของตารางดิวิชั่น1นอร์เวย์ในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟเวลา5ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโบโดกิมบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับบ้านโบโดกิมเสมอกับเฟลิสตัสมา2-2ครับส่วนผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่ นะครับอย่างเฟลิสตัสครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง1เกมเสมอ2แพ้2ก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดแต่ก็กลับมามีฟอร์มที่ดีในนัดล่าสุดครับเอาชนะโมมาถึง4-2นะครับส่วนทางด้านของโบโดกิมทีมเยือนครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง3เกมเสมอ1แพ้1เกมนะครับนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะซันเดยอสมา2-0นะครับในบ้านของพวกเขาเองนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านเฟลิสตัสครับก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยมาในระบบ 5-3-2 ครับนำโดยพวกออสการ์พวกนี้นะครับพวกแพทริกเมลคาเฟ่พวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดใหญ่เลยส่วนโบโดกิมเช่นเดียวกันครับวันนี้จะได้โอดินวียอนทับด้วยที่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็ตัวเจ็บมีเพียงตัวเดียวคือเกาเต้เวตตินะครับที่มีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาโดยระบบนะครับ 4-3-1-2 ครับก็นำโดยพวกโอเล่บอมเบิร์ตพวกนี้นะครับเฮาเก้พวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของโบโดกิมมากกว่าฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับและคิดว่าวันนี้นะครับเปิดมานะครับมันเข้าทางทางด้านของโบโดกิมมากกว่าถึงแม้เฟลิสตัสมีเกมล่าสุดที่ดีแล้ววันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแต่ผมมองจากศักยภาพทีมตัวผู้เล่นแล้วนะครับโบโดกิมยังไงก็กินขาดลุ้นแชมป์ได้ทุกปีอยู่แล้วนะครับและฟอร์มกลับมาดีด้วยและผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีนะครับอย่างน้อยจะเฉือนได้1ประตูลุ้นแม่2กินเต็มนะครับเลือกเชียร์พวกเขาครับวันนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมหน้าช่องครับที่ตัวผมจานบาสเทพบอลคัดสรรมาให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของเดนโมมินนะครับลินฟิลและปิดท้ายด้วยโบโดกิมครับเป็น 3 ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับ FC ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยความน่าจะเป็นของฟุตบอลครับซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ครับจะมาไม่มามันคือผลของสกอร์ฝากกันไว้ครับก็ฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับและฝากกันไว้อีกครั้งนะครับพี่น้องท่านใด FC ท่านไหนอยากได้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องแล้วมีผู้นำเล่นที่ดีนะครับมีครอบครัวที่มั่นคงเปิดใจเข้ามาในครอบครัวเทพบอล VP ของเราได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับปัดขวาทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ง่ายนิดเดียวนะครับแนวทางผลงานมีให้เห็นทุกๆวันอยู่แล้วนะครับฝากกันไว้นะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ